ถ้ามี X ก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่แสนเก้าพันมันจะมีรุ่นสี่เก็บไปเลยก็คือมี Active มี Luxury Elegant ก็คือซื้อมาแล้วผมดีทอง
ครับ
ได้สี่คูณสี่
มันเวลาฝนเราขนของได้ ไม่ต้องห่วงฝนตก
ใช่
แล้วลูกไปเที่ยวไหนอะลูกนอนได้
แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะเขาจะมีระบบเตือนก่อนชนระบบความปลอดภัยเยอะ
อืม
ก็คือมีสิ่งกีดขวางวิ่งมาข้างหน้าปุ๊บรถเราจะเบรกให้อัตโนมัติ
เตือนก่อนชน อืมเห็นไหมเห็นไหมเอาผ่าเอาผ่าที่นาทีน่ะโอ้โหมันเบรกอัตโนมัติเป็นไง
ใช่ครับแล้ว อ่า ก็คือจะเบรกให้อัตโนมัติแต่ว่าโทนเบาะเขานะถ้าเป็นรุ่นท็อปขึ้นไปรุ่นรุ่นรองท็อปขึ้นไปเป็น Elegant ขึ้นไปเนี้ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาล
อืม
คล้ายๆสี piano black เป็นสีน้ำตาล
ครับ
บอกจะปะเอาว่าความสีน้ำตาล
ใช่
อ่ะแอดมินมากกว่านี้ป่ะ
เอาจะมาถามกันว่ะ
ถามเท่าเพราะเพราะว่าแอดมินเขาจะได้ขับเปลี่ยนป้าว่า
ไม่
เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ
ทุกท่าน
เป็นมิวเป็นเกียร์ออโต้หมดเลย
ลุง
อันนี้บอกไฟฟ้าหน้าหลักคู่เลยนะครับ
ใช่
ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะได้รุ่นได้คู่เลยครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นแค่ปรับ manual
นั่ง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 ลูกรายการเลยลุงสีน้ำตาลจัดไป
เดี๋ยวผมไปเอาตัวท็อปรุ่นท็อปให้ดูนะครับเนาะ
ดูตัวท็อปก่อนแล้วกัน
คือมันดีตรงที่ว่า ลูกเราไปด้วยอะมันบอกมันพับแล้วนอนได้ข้างหลังได้เลย ลูกก็ชอบนอนอยู่แล้ว แล้วก็ขนของมีหลังคาไม่เปียก
ใช่ ใช่
กระบะสี่ประตูก็มีขนของแต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างไงลุง
ตัวนี้มันมีปลั๊กไฟอยู่นะคะปลั๊กไฟเสียบแบบเหมือนบ้านเราอะค่ะ
แล้วชอบที่มันมี
อ๋อ
ตัวท็อป
ระบบอะไรนะที่เขาบอกว่า
ครับ
เตือนอะไรนะเขาเบรกเองอ่ะ
ใช่ค่ะ เวลาใช่ค่ะรถข้างหน้าเบรกรถเราก็เบรกค่ะ
อืม
มันจะมี
พอเรายิ่งชอบเป็นโทรศัพท์
หรือ
เอาผ่านที่ได้ดี
ทั้งหมดก็ได้ไปเอาครับ
ค่ะ
แต่ไม่ทันมองรถข้างหน้าไว้ระวัง
ค่ะ
เดียวครับแต่รถก็
มันเบรกเองมาเรา
หยุดเองเลยครับตึ้ง
เราก็เลยบอกอุ้ย
เรานั่งขึ้นมา